สิ่งแรกที่คนก็จะเห็นเราเลยก็คือจะต้องเห็นใบหน้าเรา ถ้าใบหน้าเรามาถึงแล้วหมองคล้ำไม่สดใสหรือว่ามีริ้วรอยเนี่ยก็ทำให้เราไม่มั่นใจที่จะไปพูดคุยกับทุกๆท่านอย่างนี้ค่ะ เวลาเราอยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็จะเจอกับรังสีอุลตราไวโอเลตใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะรับโดยตรงเลย มันก็จะทำให้เราเป็นจุดกระฝ้า ก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยมาก่อนเพื่อนเลย Snail 8เนี่ยเพื่อนมาแนะนำบอกว่าเธอมาลองใช้ดูไหมเป็นผลิตภัณฑ์จากหอยทากธรรมชาติแล้วก็เขาบอกว่าให้แต้มนิดนึงลองดูว่ามันซึมไหมเราก็ลองมาใช้กับผิวมันก็ซึมแล้วก็เลยมาลองใช้กับหน้าเซรั่มมาดูนะคะเซรั่มไม่ว่าซึมแล้วพอใช้ moisture ยิ่งซึมเข้าไปอีกเพราะว่าใช้แล้วแป้งทาก็ง่ายเนียนแล้วไม่ต้องรอเวลานานนะกว่ามันจะครีมซึมเราก็ทาได้เลย เพื่อนก็มาทักว่ารู้สึกเธอจะหน้าขาวขึ้นแล้วก็จุดกระที่เธอเคยเป็นน่ะมันจางลงเธอไปหาหมอหรือเปล่าก็บอกว่าเปล่านี่ฉันใช้แต่ Snail 8มาทั้งเดือนเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนก็จะหันมาทางธรรมชาติหมดนะคะไม่ชอบสารเคมีผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์เราทุกอย่างอยากให้เราลองมาใช้ดูสักครั้งแล้วเราจะติดใจค่ะ